สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่อยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่ท่าข้ามพระรามสองนะคะ ก็คือร้าน GREYLAY Coffee ค่ะ ร้านนี้นะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามานี้เห็นลูกค้าแบบเยอะมากเลยในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสายนะคะ นี้เรามาถ่ายทำกันตอนเที่ยง วันนี้ค่ะทาง Focus Air นะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาติดตั้ง Air Focus ระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ เราอยากจะทราบเหมือนกันว่าวันนี้ทางเจ้าของร้าน วันนี้เราอยู่กับทางคุณพี่พงศ์ค่ะ ว่าคุณพี่พงศ์คิดยังไงถึงได้เลือกแอร์ประหยัดพลังงานของเราตัวนี้นะคะ เลือกมาติดตั้งในร้านกาแฟของพี่เขานะคะ
ครับมันต้องเริ่มจากวิวัฒนาการก่อนนะครับ ที่ร้านเนี่ยติดแอร์มาหลายแบบมาก ตั้งแต่ระบบธรรมดา ติดมาแล้วก็ติดตัวช่วยประหยัดพลังงาน มันยังไม่ตอบโจทย์ คราวนี้พอเราไปเห็นรูปแบบของโฟกัสว่าเอ้ยมันมีบริการเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ เราเลยสนใจสั่งเข้ามาทดลองว่า มันจะสามารถลดไอ้ตัว fixed cost ของเราให้มันลงมาได้หรือเปล่า
นี่ค่ะ ตอบได้เลยค่ะว่าตอบโจทย์คุณพี่พงษ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งแอร์โซลาร์เซลล์ตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานในกลางวันค่ะ ค่าไฟลดได้ถึงสูงสุด หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดพลังงานค่าไฟของคุณพี่พงษ์มากๆเลยนะคะค่ะ แล้วก็วันนี้ทางพี่พงษ์นะคะ ได้เลือกติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์นะคะ เป็นรุ่นแอร์แขวนค่ะ ขนาด สามหมื่นเก้าร้อย บี ที ยู นะคะ ระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งเดิมทีอะค่ะ ทางพี่พงษ์อะค่ะ ใช้เป็นแอร์ระบบธรรมดานะคะ ซึ่งมีขนาดตัวเล็ก ซึ่งด้วยขนาดพื้นที่ร้านกาแฟของพี่พงษ์อะค่ะ จะมีขนาดพื้นที่ประมาณ ห้าคูณสิบ ตารางเมตรใช่ไหมคะ ซึ่งการคำนวณพื้นที่เราต้องอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บี ที ยู ค่ะ ถึงจะ cover ในเรื่องของการแบบใช้งานแล้วก็การทำงานของแอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกที่จะใช้แอร์ตัว สามหมื่นเก้าร้อย บี ที ยู ค่ะ เพื่อนำมาใช้งานอันนี้จะได้ cover มากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการประหยัดพลังงานพลังงานได้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นด้วย คิดว่าติดไปครั้งนี้น่าจะตอบโจทย์ได้มากๆไหมคะ
มันเป็นการทดลองครั้งหนึ่งที่มันน่าลองนะครับ เรื่องของเรื่องผมชอบตรงที่มันมีตัวที่สามารถจะวิเคราะห์เราได้ว่าค่าไฟที่เราใช้เนี่ยมันประหยัดจริงไหมนะครับ
นะคะได้มากๆเลย ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้มัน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 ตอบโจทย์ว่า ไอ้เครื่องที่ผมติดเนี่ย ผมลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ไอ้คำว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ลดจริงหรือเปล่าไม่เห็นแต่ว่าทาง
นั่นเองเราไม่รู้เราไม่รู้ แต่ว่า
Focus Air Solar Cell ของเรามีระบบแอปพลิเคชันที่สามารถดูผ่านมือถือได้เลยในเรื่องของการทำงานว่าระดับของการลดจริงๆลดจริงๆไหมเรามีแสดงให้เห็นเลยนะคะ
อ่ามีโปรแกรม อ่า ครับ ใช่ ใช่ ใช่
งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์มากๆค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการช่วยกันลดโลกร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับยินดี
ก็สามารถช่วยลดต้นทุนในการทำธุรกิจไปได้ด้วย และจะตอบโจทย์แล้วก็มีประโยชน์กับทางร้านกาแฟมากๆกลับมารีวิวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเชิญ มากลับมารีวิวว่ามัน work จริงไหม
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ